เนื่องจากตลอดระยะเวลา 130 ปี สภากาชาดไทย ยังคงเป็นองค์กรที่ดำเนินงานตามภารกิจมาอย่างยาวนาน เพื่อช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้กับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน และผู้ตกทุกข์ได้ยากทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยยึดมั่นในอุดมการณ์ตามหลักการกาชาดสากล ที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ โดยไม่เลือกชนชั้นวรรณะ เชื้อชาติ ศาสนา และลัทธิทางการเมือง โดยสภากาชาดไทยจะยังคงมุ่งมั่นปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถเพื่อประโยชน์สุขและเป็นที่พึ่งของประชาชน ในการจัดกิจกรรม 130 ปีสภากาชาดไทย องค์กรด้านมนุษยธรรมในครั้งนี้ จัดขึ้นเพื่อประชาสัมพันธ์ภารกิจของสภากาชาดไทย ให้ประชาชนได้รับรู้ อีกทั้งประชาชนจะรับทราบภารกิจต่างๆนะคะผ่านรูปแบบกิจกรรม และยังสามารถเข้าร่วมกิจกรรมเราด้วยการบริจาคโลหิต ดวงตา อวัยวะ หรือว่าร่างกาย และสามารถเข้าร่วมเป็นอาสาสมัครสภากาชาดไทยได้อีกด้วยค่ะ เรามีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายเลยนะคะ ภายในงาน 130 ปีสภากาชาดไทย องค์กรด้านมนุษยธรรม เราช่วยกาชาด กาชาดช่วยเรา จะมีการจัดแสดงนิทรรศการภาพพระราชกรณียกิจหายาก ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง องค์สภานายิกาสภากาชาดไทย ภาพวาดฝีพระหัตถ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รวมถึงโซนจำหน่ายสินค้าจากเครือข่ายเหล่ากาชาดจังหวัดทั่วประเทศ การเสวนาให้ความรู้ด้านสุขภาพและความงาม และพบกับศิลปินนักแสดงที่จะมาร่วมให้ความบันเทิงตลอดทั้งงานค่ะ ค่ะ ก็ในโอกาสนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราเองเราก็อยากที่จะเชิญชวนนะคะ สภากาชาดไทยอยากเชิญชวนทุกท่านเข้าร่วมชมนิทรรศการในงาน 130 ปีสภากาชาดไทย องค์กรด้านมนุษยธรรม เราช่วยกาชาด กาชาดช่วยเรา ซึ่งแน่นอนภายในงานมีสิ่งที่น่าสนใจมากมาย ซึ่งงานนี้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 25-28 พฤษภาคมนี้นะคะ เวลา 11 น.ถึง 21 น.ณ Icon Art and Culture Space ชั้น 8 ไอคอนสยาม แล้วพบกันค่ะ